พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาประจำตัวของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ตอนนี้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณต้องการที่จะทำให้ตัวเองมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณ คุณรู้สึกว่าณตอนนี้ คุณพยายามที่จะตัดความกังวลใจ การที่คุณอาจจะเคยทะเลาะกับตัวเอง เคยทะเลาะกับคนอื่นที่ไม่เข้าใจคุณ แล้วมันเคยทำให้ตัวคุณเคยผิดหวังเสียใจ เคยรู้สึกเจ็บปวดกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ความผิดพลาดในชีวิตที่เคยผ่านมา คุณรู้สึกว่าณตอนนี้ คุณสามารถที่จะปล่อยวางมันได้ คุณรู้สึกว่าคุณกลับมามีความสุข มีความพึงพอใจ ในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ การที่ตัวคุณเข้าใจตัวเอง มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน และรู้ว่าคุณควรที่จะเดินไปในทิศทางไหน ที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ มันทำให้โชคชะตาของคุณ ชะตาชีวิตของคุณกำลังจะพลิกผัน กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ฟ้ากำลังเปิดให้กับคุณ และคลี่คลายกับเหตุการณ์ทุกอย่างให้กับคุณแล้วนะคะ เหตุการณ์ต่างๆที่เคยผ่านมา ความเจ็บปวดเสียใจที่คุณเคยผ่านมา มันจบลงไปแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้เกิดใหม่ กำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งดีๆ โอกาสแห่งความโชคดี แสงสว่างนำทางในชีวิตของคุณจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะสามารถมองเห็นเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน คุณจะไม่หลงทางอีกต่อไป และมันจะนำพาให้ตัวคุณได้ประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่มีแต่ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และคุณก็จะได้พบเจอกับความสุขในแบบที่ตัวคุณต้องการ และในแบบที่ตัวคุณได้เลือกเองนะคะ แม่หมอขอข้อความที่พี่ไพ่อยากสื่อสารกับคุณอีกหนึ่งใบค่ะ Vacation Take time for relaxation and adventure พี่ไพ่ไม่อยากให้ตัวคุณกดดันตัวเองจนเกินไปค่ะ แต่จงใช้ชีวิตด้วยหัวใจและร่างกายที่เป็นอิสระนะคะ มีวันหยุดให้กับตัวเอง มีเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนและผจญภัยกับชีวิตนะคะ เพื่อให้ตัวคุณจะได้บูสต์พลังงานดีๆ และทำให้ตัวคุณได้พบเจอแห่งหนทางแห่งความสุข ความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ ในสิ่งที่คุณลงมือทำได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้ชีวิตของคุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ตัวคุณได้พบเจอแต่ความโชคดีค่ะ